ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้นะคะที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะนะคะ
ยอห์นบทที่สิบสองข้อที่หกเขาพูดอย่างนั้นไม่ใช่เพราะเขาเอาใจใส่คนจน แต่เพราะเขาเป็นหัวขโมย เขาถือกระเป๋าเก็บเงินและยักยอกเงินที่ใส่ไว้นั้นไป ยอห์นบทที่สิบสองข้อแปดเพราะว่ามีคนจนอยู่กับพวกท่านเสมอ แต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอ ยอห์นบทที่สิบสองข้อยี่สิบห้าคนที่รักชีวิตตัวเองต้องเสียชีวิต และคนที่เกลียดชังชีวิตตัวเองในโลกนี้จะรักษาชีวิตนั้นไว้นิรันดร์ ยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อห้าสิบสามนับตั้งแต่วันนั้นพวกเขาจึงวางแผนที่จะฆ่าพระองค์
คุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะที่พระเจ้าได้ทรงสอนเราตักเตือนว่ากล่าวเพื่อเราจะเป็นคนที่ใช้การได้พระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ก็สืบเนื่องมาจากหัวข้อเมื่อวานนะคะเราต้องการที่จะดำเนินชีวิตหรือว่าการที่เราใช้ชีวิตกับพระเจ้าหลายคนก็มีคำถามคุ้มหรือเปล่าคุ้มหรือเปล่าในการที่เราจะติดตามพระเจ้าคุ้มไหมที่เราจะมอบถวายชีวิตของเราให้กับพระองค์มันใช่หรือไม่คำถามนี้เราควรจะไปถามกับการที่เราคบกับคน หรือการที่เราทำธุรกิจ หรือเรากำลังจะลงทุนทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในโลกใบนี้แต่ถ้าเรายอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นจอมเจ้านายและเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า คำถามนี้ใช้ไม่ได้กับพระเจ้า เพราะว่ายังไงยังไงพระเจ้าก็ฉลาดที่สุดแล้วก็รักมนุษย์และพระองค์เป็นเจ้าชีวิต เป็นเจ้าของชีวิตของเราคำถามนี้ เราไม่ควรจะใช้กับพระเจ้าเราควรจะเหมือนชีวิตของมารี มารีนางได้พบชีวิตใหม่ ได้พบพระเยซู นางกล้าที่จะจ่ายราคา นางกล้าที่จะเอาสิ่งที่แพงที่สุดมาลงทุนกับพระเยซูด้วยซ้ำ มาจ่ายราคากับพระเยซูคริสต์แต่ยูดาสก็ไม่ได้กล้าจ่ายก็แค่มาตามอุดมการณ์เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ถูกต้องก็คือเชื่อแบบมารี ไม่ได้เชื่อแบบยูดาส ยูดาสเขาเชื่อหมูไปไก่มาและหนักกว่านั้น เขามีวิญญาณไม่ถูกต้อง ยูดาสมีแค่อุดมการณ์แต่ไม่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจนะคะว่าการติดตามพระเจ้าเป็นเรื่องที่เรากำลังให้ความสำคัญหรือการที่เรามีชีวิตใหม่จริงๆเห็นคุณค่ารู้จักกับพระเจ้า และก็มอบชีวิตเพราะว่าพระองค์เป็นเจ้าชีวิตของเรา นะคะเราพร้อมไหมที่เราจะมอบชีวิตของเราให้พระเจ้าทรงนำเรา เรามอบชีวิตจิตวิญญาณของเราเราไว้วางใจในพระผู้สร้างในองค์เจ้านายองค์ผู้เป็นเจ้าของเราไหม ถ้าเราพร้อม เราจะไม่กลัว แม้ว่าเราเจอวิกฤตเจอสถานการณ์ต่างๆ การติดตามพระเจ้ายิ่งกว่าคุ้ม การติดตามพระเจ้า การรับใช้พระเจ้า การถวายเวลาถวาย แม้แต่ถวายทรัพย์ แม้แต่ถวายบางสิ่งบางอย่าง คุ้มไหม คุ้ม เกินคุ้ม เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ให้อยู่แล้ว พระองค์เป็นพระผู้สร้าง พระองค์ให้ทุกสิ่งกับเรา ให้อากาศ ถ้าพระเจ้าไม่สร้างออกซิเจนให้กับมนุษย์ เราจะมีอากาศหายใจไหม ถ้าพระเจ้าไม่ได้สร้างมนุษย์มา เราจะเป็นมนุษย์อยู่ไหม เพราะฉะนั้นไตร่ตรองคิดก่อนที่จะใช้คำถามกับพระเจ้า ก่อนที่เราจะพูดออกมา คิดออกมา เราต้องยอมจำนนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ไม่ใช่มนุษย์ ถ้าเรายอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะไปถามพระองค์แบบนั้น เราจะไปคิดนะแบบนั้นก็ไม่ได้ ความเป็นความตายอยู่ที่พระองค์ เราไม่ได้รู้ทุกสิ่ง แต่พระเจ้ารู้ทุกสิ่ง เราไม่ได้รู้อนาคต แต่พระเจ้ารู้อนาคต เราต้องเข้าใจนะคะ มนุษย์เนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ลูบหน้าปะจมูก เคยได้ยินเนาะ แต่สำหรับพระเจ้าไม่เหมือนมนุษย์ เพราะฉะนั้นในวิญญาณของเรา ในจิตใจของเรา เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า เรามีสันติสุข แม้ว่าเราเจอสถานการณ์ที่เลวร้าย มันจะไม่ร้าย เพราะว่าความเชื่อของเรา เพราะเรามั่นใจในความสามารถของพระเจ้า เพราะเรามั่นใจว่าเรามีพระเจ้าอยู่กับเรา นะคะ นี่คือความเชื่อที่มารีมอบให้กับพระเยซูคริสต์ เห็นคุณค่าของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์เสด็จมา รู้ว่างานที่พระเยซูที่มาทำในโลกนี้ เพื่อมนุษย์จริงๆ เพื่อคนบาปอย่างเรา นางจึงเห็นคุณค่า นางจึงมอบชีวิตทั้งหมดให้กับพระเยซู นางจึงกล้ามอบถวายสิ่งที่มีค่าที่สุดของนางให้กับพระองค์ จัดเต็ม ทำไมล่ะคะ ก็พระเยซูเป็นผู้ประทานชีวิตนิรันดร์ เราจะได้ชีวิตนิรันดร์ ไม่มีใครให้เราได้นอกจากพระเยซูคริสต์ เราจำเป็นจะต้องมาจัดระเบียบจัดเรียงลำดับให้ถูกต้อง ฉันจะยกตัวอย่าง นักกีฬาคนนี้รักพระเจ้ามาก แล้วก็ปรากฏว่าก็มีเวลาที่ตรงกันกับการนัดหมายของพระเจ้า การเป็นนักกีฬาก็สำคัญ เขาก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็การที่เขาจะมานมัสการพระเจ้า หรือการงานของพระเจ้ารับใช้พระเจ้าก็สำคัญเหมือนกัน นักกีฬาที่รักพระเจ้าฟังดีๆ เขาจะจัดเวลายังไง เพราะเวลามันตรงกัน นักกีฬาที่รักพระเจ้าจะเลือกอันไหนรู้ไหม เขาก็จะเลือกสิ่งที่มีชีวิตนิรันดร์ ทั้งสองดูสำคัญเหมือนกัน กีฬาในโลกนี้ก็สำคัญ แต่เขาไม่ให้น้ำหนัก เขาให้ชีวิตนิรันดร์สำคัญ หมายถึงว่าเขาเลือกพระเจ้าหมายถึงว่าเขาเลือกเอาโปรแกรมของพระเจ้าเอากิจกรรมของพระเจ้าเพราะคนนี้เขารักพระเจ้ามากเขารู้ว่าอันไหนที่ให้ชีวิตนิรันดร์กับเขา ของในโลกนี้อนิจจัง แต่พระเยซูมาประทานชีวิตแล้วก็ประทานชีวิตนิรันดร์เวลาเรามีการตัดสินใจการเลือกอะไร เราต้องเลือกให้ถูกเราต้องเห็นคุณค่าชีวิตนิรันดร์เราต้องเห็นเรื่องฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องอันดับต้นๆถ้าพี่น้องได้ฟังพระคำตอนที่จะอ่านต่อไปนี้จะตกใจแต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะพระเจ้ากำลังสื่ออะไรให้คุณสมจิตอ่านนะคะลูกาบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด
และไม่ชังบิดามารดา บุตรภรรยา และพี่น้องชายหญิง แม้แต่ชีวิตของตนเอง คนนั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ และใครก็ตามที่ไม่ได้แบกกางเขนของตนตามเรามา คนนั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้
ดูสิพระคำของพระเจ้ากำลังพูดอะไรพระคำของพระเจ้าตอนนี้ไม่ใช่ความหมายที่บอกว่าให้เราชังพ่อแม่ ให้เราไม่รับผิดชอบพ่อแม่ ให้เราไม่ให้เกียรติพ่อแม่ไม่ใช่นะคะ ฟังดีๆแต่มีความหมายว่าให้เราจัดเวลาจัดระเบียบชีวิตให้ถูกต้องถ้าเรารู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้สร้างสร้างแม้กระทั่งเราสร้างแม้กระทั่งพ่อแม่เราสร้างโลกใบนี้ให้เราอยู่เราจะจัดระเบียบถูกเราจะจัดระบบระเบียบถูกพระคำของพระเจ้าตอนนี้ไม่ได้บอกให้เราไปดำเนินชีวิตเกลียดชังบิดามารดาแต่ให้เราให้เวลากับพระเจ้าเรามอบชีวิตให้กับพระเจ้าถ้าเราจะเชื่อพระเยซูถ้าเราไปถามพ่อแม่ของเราบอกว่าผมจะเชื่อพระเยซูดิฉันจะเชื่อพระเยซู พ่อแม่เขาไม่ได้ศึกษาพ่อแม่ที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าแน่นอนท่านก็จะไม่สนับสนุน แต่พ่อแม่ที่รักพระเจ้าอยู่แล้วโอ้จะดีใจจะเต้นโลดจะน้ำตาไหลด้วยซ้ำที่ลูกกลับมาหาพระเจ้าที่ลูกมาเป็นลูกของพระเจ้ายิ่งลูกรักพระเจ้ายิ่งลูกสาวลูกชายเรารักพระเจ้าแล้วก็ถวายชีวิตให้กับพระเจ้ารับใช้พระเจ้าพ่อแม่ที่รักพระเจ้าอดไม่ลนทนไม่ไหวที่จะน้ำตาไหลเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าอยู่ในพระเจ้านี่ปลอดภัยที่สุดเพราะเขาเห็นคุณค่าของพระเจ้าเพราะเขารู้จักกับพระเจ้าเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงสร้างมนุษย์เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่หลายคนนะคะเมื่อพ่อแม่ต่อต้านไม่ให้เชื่อพระเยซูเขาตัดสินใจได้เพราะว่าเขารู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและเมื่อเขาตัดสินใจเชื่อพระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรแม่พระเจ้าจะอวยพรครอบครัวของเขาเขาจะเป็นคนที่รับพรเพื่อเป็นพรด้วยเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่ได้รังเกียจพ่อแม่เขาแต่มาช่วยพ่อแม่เขา พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักมนุษย์และรักโลกใบนี้ อย่าเข้าใจพระเจ้าผิด เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าพระองค์เป็นใคร เราจะไม่ถามว่าคุ้มไหมที่จะติดตามพระเจ้า คุ้มไหมที่จะมาโบสถ์ คุ้มไหมที่เราจะจ่ายของแพงๆ เวลาที่แพงๆ หรือแม้แต่ชีวิตของเรา เราพร้อมไหมในการที่จะมอบถวายแด่พระเจ้า เราเข้าใจความหมายชีวิตนิรันดร์ไหม เพราะฉะนั้นในโลกนี้มาฟังท่านอัครทูตเปาโลพูด ฟิลิปปีบทที่สามข้อที่เจ็ดและแปดให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
แต่ว่าอะไรที่เคยเป็นกำไรของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ถือว่าสิ่งนั้นเป็นการขาดทุนแล้ว เพราะเหตุพระคริสต์ ยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้าถือว่าทุกสิ่งเป็นการขาดทุน เพราะเหตุคุณค่าอันสูงยิ่งของการได้รู้จักพระเยซูคริสต์ องค์ผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า เพราะเหตุพระองค์ ข้าพเจ้ายอมขาดทุนทุกอย่าง และถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนเศษขยะ เพื่อว่าข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์เป็นกำไร
นี่คือพระวจนะที่อัครทูตเปาโลเขาพูดที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดง เมื่อก่อนท่านเป็นคนหนึ่งที่ต่อต้านพระคริสต์ที่เกลียดพระเยซูที่ไล่ฆ่าคริสเตียน แต่เมื่อท่านได้พบกับพระเยซูในเส้นทางถนนดามัสกัส พระเยซูไปพบเขาที่นั่น เขาพูดคนละอย่างนะคะ แทนที่เขาจะไล่ล่าคริสเตียนฆ่าคริสเตียนหรือว่าเกลียดพระเยซูปรากฏว่าเขาถือว่าพระเยซูมีคุณค่าที่สุด รักพระเยซูที่สุด มอบชีวิตให้กับพระเยซู ไม่ถามด้วยซ้ำไป <laughs> คุ้มไม่คุ้ม รู้แต่ว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากเดินไปทางทิศตะวันตก หันกลับมาทิศตะวันออกทันที นี่คือชีวิตที่เขาจัดเต็มกับพระเจ้า เพราะเขารู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครถ้าเรายังไม่ได้วางใจพระเจ้า การที่เราไม่เชื่อพระเจ้าเต็มร้อย สุดจิตสุดใจ เราก็ไม่กล้าจ่ายราคา เราก็จะมีคำถามต่างๆนานา ถ้าพระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานเราตามใจเรา เราก็จะบอกว่าพระเจ้าไม่มี เราก็จะบอกว่าพระเจ้าไม่รัก เราก็จะไม่อดทน บางคนก็ต้องทิ้งความเชื่อ เราก็ไปในทิศทางเดิม และบางคนก็สารวันเตี้ยลงไม่ยอมที่จะเห็นคุณค่าในงานรับใช้ ไม่รับใช้อีกต่อไป ไม่จ่ายราคาอีกต่อไป คิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรายังไปไม่ถึงดวงดาวนะคะ เรายังไม่รู้ว่าพระเยซูเป็นใครในชีวิตของเรา การที่เราสละได้บ้างนิดๆหน่อยๆ ความเชื่อของเรากำลังบ่งบอกว่าหมูไปไก่มา ถ้าพระเจ้าทำถูกใจ โอเค จ่าย จ่ายเวลา ถ้าพระเจ้าอวยพรเรา เราถึงจะรักพระเจ้า ถ้าพระเจ้ายังไม่ได้ตอบคำอธิษฐานเรา เราก็คงจะมีคำถาม คุ้มไหม วันนี้ไม่ใช่เรานะคะ มารีไม่ได้แสดงออกโดยการที่นางยังไม่ได้รับอะไรมากมายเพียงแต่นางชื่นชมยินดีที่นางมีชีวิตใหม่ที่นางเข้าใจในหลักการและเข้าใจในเรื่องความเชื่อในชีวิตนิรันดร์ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ไถ่ในชีวิตของนางพระเยซูจะมาทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อมนุษย์เพื่อโลกใบนี้นี่คือการที่เขาได้รู้จักกับพระเจ้าว่าพระเยซูเป็นใครในชีวิตของเราเขาจะไม่ให้ของราคาแพงในโลกนี้ ให้สิ่งที่เขาตีราคาสูงๆในโลกนี้มาเทียบกับพระเยซูได้เลยเพราะพระเยซูเป็นจอมเจ้านายเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา นะคะ แม้แต่ชีวิตเราก็เป็นของพระเจ้า นางเข้าใจมารีเข้าใจว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นองค์เจ้าชีวิต เป็นผู้ประทานชีวิตการที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราช้าการที่คริสเตียนเจอความยากลำบาก ไม่ได้บอกว่าพระเยซูไม่เป็นพระเจ้า ไม่ได้บอกว่าพระเยซูคริสต์ไม่ใช่พระเจ้า ไปดูยากอบบทที่หนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าให้คุณสมจิตอ่าน
ยากอบบทที่หนึ่งข้อสองถึงข้อสี่ พี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อพวกท่านพบการทดลองใจต่างๆ ก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง เพราะพวกท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน และจงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อม โดยไม่ขาดสิ่งใดเลย ยากอบบทที่หนึ่งข้อแปด เขาเป็นคนสองจิตสองใจไม่มั่นคงในบรรดาทางของตน
พระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้กำลังสื่อสารอะไรกับเรา พระเจ้ากำลังพูดถึงคริสเตียนที่เจอความยากลำบากเจอการทดสอบทดลอง พระเจ้าให้สิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตของเราความยากลำบากเข้ามา เพื่อจะทดสอบทดลองความเชื่อของเรา ว่าเราเป็นคนสองใจไหม ว่าเราหนักแน่นมั่นคงว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าจริงไหม ถ้าจริงเราจะทน ถ้ายังไม่ตอบ เราจะอดทน เพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบ พระเจ้าจะเตรียมสิ่งที่ดีสำหรับเราเสมอ เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ทรงรักเรา เราพร้อมที่จะทำตามคำสอน ของพระองค์ไหม เราพร้อมที่จะเดินตามพระเจ้าไหม เราพร้อมที่จะจ่ายราคาทุ่มเทเสียสละเวลากับพระเจ้าไหม แม้ว่าเราเจอความยากลำบาก ชีวิตของเราจะมีความเชื่อต่อไปไหม แม้ว่าเราเจอสถานการณ์ที่ร้ายถ้าเราตัดสินใจในการที่จะเชื่อต่อไป เราก็รับใช้พระเจ้าต่อไป เราก็มอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้าต่อไป เราจะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี เราจะมีอนาคตเราไม่รู้อนาคตแต่พระเจ้ารู้อนาคตเพราะนั้นมารีเป็นคนที่รู้ว่าพระเยซูคือใคร และพระองค์ก็พูดพยากรณ์ให้กับยูดาสแล้วก็สอนยูดาสหลายรอบ เตือนยูดาสหลายรอบเลย คนจนอยู่กับเจ้าตลอดเดี๋ยวพระองค์เสร็จงานแล้วพระองค์ก็จะไปก็บอกอีกหลายๆเรื่องแต่ไม่เก็ตสักที เรื่องฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องความเข้าใจฝ่ายวิญญาณเป็นการเปิดเผยสำแดงถ้าเราดำเนินชีวิตแค่สติปัญญาของเราใช้เหตุใช้ผลกับพระเจ้าไม่ได้ใช้ความเชื่อไม่ได้เชื่อมต่อในมิติฝ่ายวิญญาณโลกมิติฝ่ายวิญญาณเหมือนเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ด สิบแปด ถ้าตาฝ่ายวิญญาณของเราไม่เปิดนะคะเราก็จะติดตามพระเจ้าแบบยูดาส พร้อมที่จะหักหลังพระเจ้าพร้อมที่จะกบฏพร้อมที่จะทิ้งพร้อมที่จะรามือราไม้แล้วก็ลาเห็ดเพราะฉะนั้นก็พระเจ้าบอกว่าคนสองใจ อย่าหวังเลยจะได้ พระเจ้าต้องการคนที่สัตย์ซื่อซื่อสัตย์ใจเดียวไม่ใช่รักเผื่อเลือกการที่เราแต่งงานกับใครแม้แต่มนุษย์ใช่ไหม เราไปแต่งงานเผื่อเลือกไม่ได้ถ้าคนนี้ไม่ดีถ้าคนนี้อย่างนี้เราก็จะทิ้งเขาไป เราต้องคิดถึงการที่เราทำคำมั่นสัญญา แม้จะทุกข์แม้จะสุขแม้จะเจ็บป่วยแม้แต่สบายแม้จะยากจนและมั่งมีเราก็ยังจะรักเขาเราก็ยังจะสัตย์ซื่อต่อกันและกันจนกว่าเราจะตายจากกันนี่คือสิ่งที่คริสเตียนหรือว่าลูกของพระเจ้าก็ยังตกลงกันด้วยด้วยคำมั่นสัญญา มนุษย์ก็ยังต้องยืนหยัดเพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักกับพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องรู้ว่าพระเจ้าคือจอมเจ้านายเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา คุ้มไหมที่เราจะติดตามคุ้มไหมที่เราจะจ่ายราคากับพระเจ้าคุ้มไหม การที่เรามีพระเยซูเป็นพระเจ้าแล้วก็เป็นผู้ประทานชีวิตนิรันดร์เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครที่จะให้ชีวิตแล้วก็เป็นชีวิตนิรันดร์กับเราได้ แม้ว่าเราจะได้สิ่งของในโลกแต่สักวันหนึ่งเราจะต้องจากโลกนี้จนอัครทูตเปาโลบอกว่าชีวิตของเราในโลกนี้ไม่มีอะไรอยากเยื่อพูดคำนี้เลย ไม่มีอะไรมีค่าเท่ากับพระเยซู นะคะ เราไปดูคนแก่ๆสิ เวลาเขาแก่มาแล้วเขาอยากได้อะไรไหมนะเขาอยากได้อะไรเขาคิดถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณแล้วค่ะถ้าทางศาสนาทั่วๆไปก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าไม้ใกล้ฝั่ง หาที่เกาะหาที่พึ่งละ เพราะฉะนั้นชีวิตของคริสเตียนรู้ความจริง เราจำเป็นจะต้องให้คุณค่ากับพระเยซูคริสต์เพราะว่าพระองค์มาจากสวรรค์เพื่อที่จะมาตายไถ่บาปมนุษย์แล้วก็ให้ชีวิตกับมนุษย์ ใครก็แล้วแต่ที่ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เราจะได้รับชีวิตแล้วก็เป็นชีวิตนิรันดร์ พระเยซูคริสต์เป็นทางนั้นเป็นความจริง ไม่มีใครจะไปสวรรค์ได้นอกจากจะมาทางของพระองค์ คุ้มค่ะ เพราะฉะนั้นอัครทูตเปาโลเป็นคนที่ตาสว่างเมื่อพบพระเยซู ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าใช้เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้โอกาสเราให้ชีวิตกับเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ายังต้องการเรานะพี่น้อง มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาถ้าคนรักพระเจ้าที่พระเจ้าเปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณของเขา เขาจะรักพระเจ้าเขาจะไม่หวงของดีใดๆถ้าพระเจ้ามีพระประสงค์เขารู้ว่ามันคุ้มพระเจ้าจะไม่ใช้เราฟรีเราอย่าเป็นคนสองใจอย่าเป็นคนเชื่อพระเจ้าเพียงแต่ว่ามาคิดไม่ดีกับพระเจ้า ไม่ควรจะคิดด้วยซ้ำไป ต้องรู้ว่าการติดตามพระเจ้าการที่จ่ายราคากับพระเยซู ไม่มีว่าเราจะสูญเสียมีแต่ได้รับพระพรถ้าเราคิดว่าคุ้มไหมเนี่ยเราคิดว่าพระเจ้าเนี่ยมาเอาเปรียบเรา มาเพื่อที่จะเป็นอุปสรรคปัญหาต่อการดำรงชีวิตของเราคุณเข้าใจผิด พระองค์มาเพื่อจะช่วยแล้วก็เป็นผู้ที่ให้ชีวิตแล้วก็เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์เป็นชีวิตนิรันดร์หลายคนไม่กล้าจ่าย ไม่กล้าที่จะหยุดงานไม่กล้าที่จะมาโบสถ์ไม่กล้าที่จะเสียสละ นะที่ฉันส่งลิงก์เข้าไปให้พี่น้องดูคำพยาน นะนักธุรกิจที่เขาเป็นคริสเตียนแล้วเขาสัตย์ซื่อเขากล้าปิดวันอาทิตย์เพราะเขารู้คุณค่าเขารู้ว่าพระเยซูเป็นใคร เพราะฉะนั้นก็ไปดูหลายคนยังไม่ได้ดูดูซะจะได้มีความเชื่อที่ถูกต้องตามพระวจนะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่สัตย์ซื่ออยู่แล้วก็ขอให้เราพัฒนาความเชื่อต่อไป แล้วก็จะมีบางจุดที่เรา ยังสงสัยไหมยังคิดกับพระเจ้าไหมว่าคุ้มไหม และอย่าไปคิดต่อว่ามาบวชให้ก็ดีแล้วอันนี้ก็อย่าไปพูดถ้าพระเจ้าให้เราทำตามคำสอนไม่เพียงแต่เรื่องการมาโบสถ์เรื่องอย่างอื่นเยอะแยะที่พระเจ้าต้องการให้เราเชื่อฟัง เราพร้อมไหมที่เราจะทำตามคำสอนที่พระเยซูสอนเราเราพร้อมไหมที่เราจะกล้าที่จะเชื่อ กล้าที่จะติดตามกล้าที่จะนำถ้อยคำของพระเจ้ามาปฏิบัติถ้ากล้านั่นคือน้ำพระทัยพระเจ้า ถ้ากล้านะหรือถ้าเราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเมื่อไหร่จากทุกข์อยู่ดีๆก็จะชื่นชมยินดี มีสันติสุขเข้ามาในชีวิตของเราแน่นอน และเมื่อมีสันติสุขนั้นส่งสัญญาณว่าเรามาในเส้นทางที่พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเรามาแล้วก็ปรงให้แผนการแผนงานของพระเจ้าสำเร็จในเราด้วยเพราะฉะนั้นให้เราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเจอความยากลำบากในชีวิตของเราเพราะว่าเรามีพระเยซูคริสต์อยู่กับเราเรามีอนาคตแน่ๆแม้ว่าจะมีความยากลำบากเพราะฉะนั้นการเป็นคริสเตียนเราจัดเต็มไหมเรากล้ามอบชีวิตให้กับพระเจ้าไหมเรากล้าจ่ายราคาไหมถ้าเรายังไม่กล้าจ่ายก็ดูมารีแล้วก็ยูดาสก็แล้วกัน ขอพระเจ้าให้เราเข้าใจว่าการติดตามพระเจ้าไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องจิ๊บจิ๊บไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาเล่น มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนา มันเกี่ยวข้องกับการที่เราพบพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตเป็นจอมเจ้านาย แล้วก็มีชีวิตนิรันดร์ให้กับเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเรียบเรียงลำดับให้ถูก เราจะไม่ดูถูกพระเจ้า เราจะให้เกียรติพระเจ้า เราจะให้พระองค์เป็นเจ้านาย ไม่ใช่ให้พระองค์เป็นลูกน้องเรา พระเจ้าทำให้ถูกใจเราถึงจะมา เราถึงจะปฏิบัติ เราถึงจะโน่นนี่นี่นั่นพระเจ้าเป็นเจ้านายของเรานะคะ เราต้องให้เกียรติพระองค์ เราต้องยกย่องพระองค์ เราต้องให้เกียรติพระองค์สูงสุด นี่คือความเชื่อที่ถูกต้อง นี่คือความเชื่อที่เชื่อด้วยหัวใจ เชื่อด้วยวิญญาณ เชื่อจริงจังจริงใจต่อพระเจ้า เราจะกล้าที่จะจ่ายเวลา เรากล้าที่จะจัดเต็ม เรากล้าที่จะมอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้า และเชื่อฟังและทำตามคำสอนของพระเจ้า นี่คือความเชื่อที่แท้จริงบางทีพระคำของพระเจ้าอาจจะบอกกับเราเรื่องนั้นเรื่องนี้ พระเจ้าทดสอบความเชื่อของเรา อย่าไปคิดไม่ดีกับพระเจ้าเลย แม้แต่ชีวิตของพระองค์ก็ยังให้กับเรา วันนั้นคุ้มในการติดตามพระเจ้า คุ้มในการที่เราเดินกับพระเจ้านะคะ วันนี้ก็ก็จะจัดเต็มหน่อย <laughs> แบ่งปันตามประสบการณ์ที่พระเจ้าให้การติดตามพระเจ้านะไม่ผิดหวังหรอกนะคะ ถ้าเราเชื่อพระเจ้าจริงๆอย่าไปสงสัยในความรักของพระเจ้า อย่าไปสงสัยพระวจนะ ถ้าพระคำของพระเจ้าสอนเรื่องอะไร ให้เราเชื่อ ให้เราวางใจพระเจ้า ไม่ต้องไปวิเคราะห์ เอ๊ะ พระเจ้าคิดถูกหรือเปล่า โอ้ พระเจ้าเนี่ย <laughs> ทำไมพูดแบบนี้เนาะ ทำไมพระเจ้าแบบนี้ นะ ไม่ต้องไปวิเคราะห์เลย เพราะว่าพระเจ้าฉลาดที่สุด พระเจ้าเก่งที่สุด แต่พระเจ้าบอกก็เชื่อฟังง่ายๆพระเจ้ามาเพื่อจะให้ชีวิตและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ พระเจ้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือเรา พระองค์เป็นพระเจ้าที่ทรงช่วยกู้มนุษย์ พระองค์เป็นพระเจ้าที่ประทานความรอดให้กับเรา ถ้าเราเชื่อและทำตามและวางใจในพระเจ้า เราจะไม่สูญเสียชีวิต แต่เราจะได้ชีวิต และเราก็จะได้รับพระพรด้วย พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักโลกใบนี้ พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้เพราะว่ารักโลกใบนี้ รักมนุษย์ทุกคน อย่าไปสงสัยนะคะเพราะฉะนั้นมารีกับยูดาสจึงแตกต่างกัน เพราะว่าความเชื่อของเขาทำให้สองคนนี้แตกต่าง แม้ว่าเราจะอยู่ในที่เดียวกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะคิดเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราที่พระเจ้าจะสัมผัสและแตะต้องเรา ให้หัวใจของเราเป็นหัวใจที่ถ่อม เป็นหัวใจที่ยอมจำนน เป็นหัวใจที่มีวิญญาณเชื่อฟังเหมือนมารี ให้เราถ่อมใจต่อพระเจ้าเสมอ ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าของเรา เป็นจอมเจ้านาย เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเจ้าชีวิตของเรา ให้เราเห็นคุณค่า ให้เรารักพระองค์ ให้เรามอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้า พระองค์ให้แผนการที่ดี ไม่ใช่มาเพื่อที่จะให้แผนการที่ไม่ดีกับเรา ในเยเรมีย์ก็บอกเราชัดเจน แผนงานของพระเจ้าไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ แต่มีสวัสดิภาพและสวัสดิการและมีอนาคตและมีความหวังใจ เราต้องกล้าที่จะวางใจในถ้อยคำนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะขอพระเจ้าเจิมเราให้เราเป็นลูกที่เชื่อฟังให้เราเป็นลูกที่เข้าใจขอตาฝ่ายวิญญาณของเราที่จะเปิดออกขอพระเจ้าช่วยเราด้วยแต่เรามีความสงสัยเราขับไล่วิญญาณสงสัยออกไป พระองค์เจ้าค่ะเพื่อเราจะเดินกับพระเจ้าเพื่อเราจะให้เกียรติพระเจ้าเพื่อเราจะมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์เพราะว่าชีวิตในโลกนี้มันสั้น แต่การที่เราติดตามพระเจ้าและการมอบชีวิตให้กับพระเจ้าเราจะได้อยู่กับพระเจ้าตลอดนิจนิรันดร์กาล เราขอบคุณพระองค์สำหรับการจ่ายราคาของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เมนอาเมนค่ะ
เจ้าอวยพร
ค่ะ
นะคะพระเจ้าขอบ
ฮาเลลูยา พระเจ้าอวยพรพี่น้องชายหญิงทุกคนนะคะ